ยิ้มความสุขและสิ่งดีๆคือมันเป็นอะไรอาชีพ
อืม
จะต้องพัฒนานะช่วยกันนะพี่ว่าคนเดียวไม่ได้มันต้องทั้งหมู่บ้านช่วยกันมันจะได้เกิดความสุขและที่สำคัญคือคนเราพอมีความสุขมีรายได้เราก็สบายนะตรงนี้นะครับ
อืม อืม แม่คะวันนี้พี่อุ๊บมารู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับแม่กับพี่อุ๊บนะ
ไม่บัง
รู้สึกเหมือนเดิมนะแม่ว่านะถึงแม่ขยับเข้าไปให้ สุดเอื้อมเลย นะ แม่กับพี่อุ๊บไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะ พี่อุ๊บก็ติดต่อมาเรื่อยๆอยู่
คุยนะคุยกันทางไลน์
รู้สึกเหมือนเดิมนะ
แอบคุยไลน์กัน
อืม
ค่ะ
ด้วย
ดีใจไหมคะที่วันนี้พี่อุ๊บแวะเวียนมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจค่ะดีใจนะพอมีผู้ใหญ่มาเราก็ดีใจนะคะเราเป็นผู้น้อยนะ
อืม ตอบตกลงรับเดินแบบด้วยไหมคะ
โอ้โห
เดี๋ยวต้องซ้อม
อยากจะห่อตัวเลย
ไม่ตรงนี้มันไม่ยากคุณแม่เดี๋ยวซ้อมแล้วก็ใส่เทคนิคแล้วก็ต่อไปคุณแม่ก็สามารถเดินแบบได้ทั่วประเทศไทยทั้งคุณพ่อด้วยค่ะก็เป็นรายได้
ตอนนี้ที่ว่า นึกอยากจะเดินแบบนี้มีอยู่ 3% นะในใจไม่กล้า
ลองดูไม่เป็นไรเพราะว่าจริงเราก็ต้องทลายกำแพงเพราะว่าอีตรงนั้นเราพับไปแล้วเรื่องหนังเรื่องซีรีส์อะไรเราไม่ทำก็ถือว่าเราเอาสิ่งที่ดีมาเพราะว่าเราต้องลืมอดีตและ
ค่ะ
ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งที่ดีนะตรงนี้พี่ก็ให้กำลังใจนะโอเค
ค่ะ
สิ่งที่ดีเราไว้ในใจกันนะ
เอาฟังเสียงพ่อหน่อย
เอาพ่อมา
วันนี้พี่อุ๊บมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจ
อืมยังเหมือนเดิมเนาะยินดีต้อนรับ
ยังเหมือนเดิมยินดีต้อนรับตลอด
<laughs> ไม่ขึ้นป้าย
แต่วันนั้นที่มาก็คอยอยู่นะ
เหรอ
รออยู่
โอ้คิวไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ตกเครื่องใช่ไหมวันนั้นที่ถ่ายมิวสิกกันนะขอโทษด้วยนะขอโทษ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 
รออยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ตายแล้วขอโทษ
ก็หนูก็ไปส่งของมาหนูเห็นพี่อุ๊บถ่ายงานอยู่ตรงนั้นน่ะ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ
ครับ นะฮะเราก็รีบจะตกเครื่องแล้วเครื่องออกทุ่มหนึ่งคิดว่าสองทุ่มโอ้โหรีบเนี่ยแล้วไปนั่งกินข้าว6:30อ่ะต้องรีบออกจากร้านเกือบตกต้องนั่งรถทัวร์กลับแล้วทีแรก <laughs> นะครับก็เป็นสิ่งดีๆนะที่มาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูของที่จะประเดิมเลยมาเอาเลยมา
ค่ะ มาเลย